พี่น้องครับโดยพันธุกรรมของ เอ่อ เลือดร้อยนะครับ พันธุ์แท้หรือว่างัวนี่แหละครับบรามันพันธุ์แท้นี่ นะครับ เพื่อสิ ถือว่าด้วยการ สืบพันธุ์การ สืบให้ลูกนี่เร็วอยู่เด้พี่น้องเบิ่งครับนี่ เอ่อ แม่โรเซ่เป็นแม่ของมันนี่มันนี่ก็ได้สองเดือนสามเดือนเข้ามาเลยครับ สามเดือนต้นๆนะครับแต่ว่ามีอาการขึ้นแล้วเป็นสัดแล้วครับให้คุณหมอมาตรวจ เบิ่งเอ่อรังไข่เพิ่นอยู่ครับ ตรวจภายในเลยพี่น้อง ติดตามตอนต่อไปว่าสิเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิ อ่า ผสมได้ไป นะครับแต่ว่านี่มีปัญหาอยู่อย่างนึงพี่น้องนี่นี่ครับ เรื่องเล็บเพิ่น นะครับต้องได้ไป ให้สร้างแต่งเล็บเพิ่นนี่พี่น้องให้ก็ อ่าส่งสาวงามประกวดนี่ ต้องสร้างแต่งเล็บแต่งกีบ นะครับแต่งเขา นะพี่น้อง เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว เออเพิ่นสิตื่นแน่พี่น้อง ให้คุณหมอเพิ่นสิตื่นเพราะว่าเพิ่นเคย ถือ อาฉีดยาเนาะ เคยผสม นะครับอ่าเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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  เดี๋ยวพี่น้อง
ใช่น่าจะอยู่ฝั่งของ
เบิ่งว่ามันพร้อมบ่บ่พร้อมก็บ่ทันได้เอาก็ได้ รอบหน้า
โอ้เปียติด
ที่จริงแล้ว เริ่ม เป็นสัตว์ทุกตัวครับกำไรก็ เอ่อมีตังก็ได้เข้าสองเดือนสิสามเดือนแล้วครับก็เป็นสัตว์มาทีนึงแล้วเป็นก้อนตัวนี้แต่ว่าลูกเพิ่นยังน้อยอยู่ก็เลยทันได้ เอ่อให้เพิ่น เซานมนะครับฟังพุ่น เป็นงัวสาวก็กำลังผสมพี่น้อง เนี่ย
อ่ายังเป็นเป็นจริงครับชัดเจนแต่ว่ารังไข่ยังบ่ทันได้พร้อม
เออ
ดูจากฟอลลิเคิลเรื่องกันสุกกันซับใหม่
อืม ครับ เอ่อร่างไข่ถือว่า เอ่อบ่ทันพร้อมแต่ว่าขึ้นขึ้น
นี่ครับ
อืม
ได้ความชัวร์
นี่พี่น้อง
<coughs> ได้ความชัวร์
คอลิเฟิลคอลิเฟิลพี่น้อง <laughs> จะอย่างว่าคอลิเฟิล <laughs> เอออ่าอ่า ปลดปล่อยออกไป
ไปไปยังท่านไหนครับ
โอเคครับพี่น้องครับผม นะครับ
เอามันไม่เต็มยศนะครับ
โลเซ่ เอ่อ เป็นสัตว์แล้วแต่ยังไม่ พร้อมนะครับอันนี้เฮาก็ตัวกระซิบดีจังน้อยพี่น้องเพราะเนื่องจากเฮาเอ่อการผสมมันก็ต้องใช้ราคาแพงเนี่ย แปดพัน เจ็ดแปดพัน น่ะพี่น้องอย่างต่ำเด้ นะครับ <coughs> แยกเพศไปเฮาก็ต้องตรวจดีๆคุณหมอก็ต้องมาเบิ่งด้วย เอ่อว่ามันพร้อมหรือบ่พร้อมนะครับพอดีครับสิได้แต่งกีบเพิ่นนี่ครับ พี่น้อง อ่ะ ณัฐนิชาฟาร์มครับพี่น้องครับผม โอ้สวยสวยงามครับ พันธุ์แท้สายประกวดครับโอ้ยยังมาใกล้กล้องเลย